นิทานก่อนนอน ตอน พายุแห่งความสามัคคี ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้า เด็กๆทุกคนมาจากครอบครัวที่แตกต่างกัน บางคนเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี พวกเขามีบ้านหลังใหญ่ เสื้อผ้าสวยงาม และมีของเล่นที่แพงๆ ในขณะที่บางคนกลับเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน พวกเขาต้องใช้ชีวิตอย่างประหยัด และมักจะต้องทำงานช่วยพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็ก เด็กๆที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย มักจะมองว่าคนที่มาจากครอบครัวที่ยากจนนั้น เป็นคนที่ไม่รู้จักดูแลตัวเอง บางครั้ง พวกเขาจะหัวเราะเยาะที่เพื่อนๆต้องเดินไปโรงเรียน ในรองเท้าที่ขาด หรือขี่จักรยานที่เก่ามาก ในขณะที่ตัวเองนั้นขับรถจักรยานยนต์ไปเรียน ในทางกลับกัน เด็กๆที่มาจากครอบครัวที่ยากจน ก็รู้สึกเคืองกับความดูถูกของเพื่อนๆที่ร่ำรวย พวกเขามักจะพูดว่า คนที่ร่ำรวยไม่เคยรู้จักความลำบาก ไม่เคยรู้ว่าการต้องมาหาอาหารหรือช่วยงานบ้านนั้นมันเหนื่อยแค่ไหน และบ่อยครั้งที่พวกเขามักจะหลีกเลี่ยง หรือไม่ค่อยพูดคุยกับเด็กที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย ความขัดแย้งนี้ไม่เพียงแค่เกิดเรื่องราวในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเข้าใจผิดกันอย่างลึกซึ้ง เด็กๆไม่เคยพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน และต่างมองอีกฝ่ายจากสิ่งที่ตนเองนั้นเห็นในชีวิต จึงทำให้หมู่บ้านของพวกเขาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความแตกแยก ถึงแม้จะอยู่ในที่เดียวกัน แต่ความขัดแย้งระหว่างพวกเขาก็ทำให้พวกเขาไม่เคยเข้าหากันได้เลย วันหนึ่ง ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม และลมเริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ ท้องฟ้าค่อยๆก่อตัว เป็นเมฆสีดำทะมึน ราวกับว่าโลกกำลังจะล่มสลาย ฝนตกลงมาอย่างหนัก จนเกือบจะทำให้มองไม่เห็นอะไร เด็กๆทุกคนต่างมองดูท้องฟ้า และรู้สึกถึงความไม่ปกติ แต่ก็ยังไม่มีใครคิดว่า พายุจะรุนแรงขนาดนี้ เมื่อพายุมาถึงอย่างเต็มที่ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มกลายเป็นความโกลาหล น้ำฝนที่ตกหนักทำให้ถนนในหมู่บ้านนั้นกลายเป็นลำธาร สายไฟฟ้าเก่าแก่ในหมู่บ้านขาด และบ้านหลายหลังที่ทำจากไม้ก็เริ่มพังทลายลง บางบ้านที่มีสวนก็โดนน้ำท่วม จนข้าวของเสียหายไปหมด ทุกคนเริ่มตกใจและวิ่งไปหาที่หลบภัย เด็กๆที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย เริ่มตระหนักถึงความยากลำบากที่เกิดขึ้น พวกเขาพยายามหาที่หลบภัยในบ้านของตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันได้ เพราะบ้านของคนอื่นก็ถูกพายุทำลายเช่นกัน ในขณะที่เด็กๆที่มาจากครอบครัวที่ยากจน ก็เริ่มเห็นถึงความเดือดร้อนของคนอื่น แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีสิ่งของที่หรูหรามากมาย แต่พวกเขาก็รู้ว่าการช่วยเหลือกันในยามนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เด็กคนหนึ่งที่มาจากครอบครัวที่ยากจน เขาชื่อทิม เขาได้เห็นเด็กจากครอบครัวร่ำรวยคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์พยายามจะขนของออกจากบ้านที่กำลังจะถูกน้ำท่วม ทิมไม่รอช้า เขาจึงรีบวิ่งไปช่วยยกของที่เจมส์ทำหล่นเอาไว้ แล้วทั้งคู่ก็วิ่งไปหาที่ปลอดภัยด้วยกัน ในขณะเดียวกัน เด็กๆคนอื่นๆ ที่อยู่ในหมู่บ้าน ก็เริ่มตระหนักว่าถ้าพวกเขายังแบ่งแยกกันแบบนี้ ในตอนนี้คงไม่สามารถช่วยกันได้ทันเวลา ทุกคนจึงเริ่มช่วยเหลือกัน โดยไม่สนใจว่าคนที่อยู่ข้างๆนั้นจะมาจากครอบครัวไหน พวกเขาช่วยกันขนของจากบ้านที่กำลังจะพัง และหาที่หลบภัยร่วมกัน แม้จะไม่มีสิ่งของที่หรูหรา แต่ความร่วมมือกันทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความอบอุ่น และแรงใจจากการที่ได้ทำงานร่วมกัน เมื่อพายุสงบลง ทุกคนมารวมตัวกันในศาลากลางหมู่บ้าน และตระหนักถึงสิ่งสำคัญที่สุด การร่วมมือกันในที่สุด พวกเขาก็ได้เริ่มเข้าใจว่าการมีความสามัคคี และการช่วยเหลือกันในยามยากลำบากนั้น มีค่ามากกว่าการมีสิ่งของที่หรูหราและยากที่จะหามาได้ หลังจากพายุผ่านไป หมู่บ้านเริ่มกลับมาสู่สภาพปกติ แต่ความรู้สึกในใจของเด็กๆ กลับไม่เหมือนเดิม ทุกคนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง ในตอนแรก พวกเขาอาจจะคิดว่าความแตกต่างระหว่างพวกเขาคืออุปสรรค แต่ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้น การร่วมมือกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เด็กๆจากครอบครัวที่ร่ำรวย เริ่มเห็นว่าคนที่มาจากครอบครัวที่ยากจน ไม่ได้เป็นแค่คนที่ขาดแคลนสิ่งของ แต่พวกเขาก็มีคุณค่าในตัวเอง พวกเขามีความมุ่งมั่นและความเสียสละ ในขณะเดียวกัน เด็กๆที่มาจากครอบครัวที่ยากจน ก็เริ่มเข้าใจว่า คนที่ร่ำรวยไม่ใช่แค่คนที่ขี้เกียจและไม่รู้จักความลำบาก แต่พวกเขาก็มีความพยายาม และอาจจะต้องแบกรับภาระในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป หลังจากเหตุการณ์นั้น เด็กๆทุกคนตัดสินใจที่จะร่วมมือกัน สร้างสิ่งที่ดีขึ้นสำหรับหมู่บ้านของพวกเขา พวกเขาช่วยกันปรับปรุงบ้านที่ได้รับความเสียหาย ปลูกต้นไม้ใหม่ และทำความสะอาดหมู่บ้าน ทุกคนทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่ และไม่มีความแตกแยกเหมือนในอดีต บางครั้ง พวกเขายังนัดกันไปหาความรู้เพิ่มเติมจากห้องสมุด เพื่อให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้เท่าเทียมกัน แม้จะมาจากครอบครัวที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนเริ่มมองหาวิธีที่จะทำให้หมู่บ้านของพวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีความสุข ความสามัคคีที่พวกเขาสร้างขึ้นทำให้หมู่บ้านแห่งนี้นั้นกลับมามีความสงบสุข และเต็มไปด้วยรอยยิ้มของเด็กๆทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะมาจากที่ไหน ทุกคนต่างรู้ว่าในยามที่พายุแห่งชีวิตเข้ามา สิ่งสำคัญที่สุด คือการยืนหยัดเคียงข้างกัน และช่วยเหลือกัน จากวันนั้นเป็นต้นมา เด็กๆทุกคนไม่เคยลืมบทเรียนนี้เลย และพวกเขาก็ไม่เคยกลับไปทะเลาะกันอีก ความสามัคคีในหมู่บ้านยังคงอยู่ และทุกคนได้เรียนรู้ว่า เมื่อเราร่วมมือกัน แม้จะเป็นแค่เด็กๆ ก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคี และการช่วยเหลือกัน ในยามยากลำบากนั้นสำคัญมาก แม้เราจะมาจากที่ต่างกัน แต่เมื่อเราร่วมมือกัน ทุกอย่าง ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ขอให้ทุกท่าน รู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบายในคืนนี้นะครับ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในตอนถัดไป ฝันดีนะครับ